อืมมาแล้วครับ ไปไหนมาลูก
ไปเอาหมามาครับ
ไหนโอ้โห มันชื่ออะไรอะลูก
เอ๊ะเอาพ่อไม่ถ่ายว่ะ
ไหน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 ถ่ายตรงนี้เอามามามา ไหน นี่เหรอ
เป็นหนาเวทีกระบอกจากความ
นี่เหรอ
ยุคใหม่ หัวใจมักมัว
โอ้โห ถูกถูกอะไรนะถูกเพลงเข้ากับพ่อเลยเนี่ย ฮะ
ไปพ่อ
ไปไปไป
ไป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 
เอาไปเอาไปเอาเข้าไปลูกเอาเข้าไป เดี๋ยวคนก็มาม่าอีกนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกนั้นก็ว่ามามาม่า
เพื่อนหญิงพร้อมบอกค่ะเพื่อนเธอพร้อมบอกค่ะคอนเสิร์ตขยับมา สิบห้า
เฮ้ยเฮ้ยไอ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 ตรงมึงห้ามหน่อยดิวะ อ่าทำได้ทุกอย่างครับเปิดประตูครับ แป๊บนะครับ อ่าถอยถอยถอย ถอย ถอย ถอยเลยถอยดิ ถอยถอยถอย ซ้ายซ้ายอ่าทง ไปไหนโบ๊ทโบ๊ทไปไหนครับ
ไปเอาหมาครับ
โบ๊ทไปเอาหมาครับ
ขอบคุณมากค่ะที่โบกรถให้
โอ้ <laughs> ให้ทิปแล้วนะครับเห็นไหมนี่เมื่อกี้ร้านไข่ ร้านไข่ส่งอาหารมา
เจ๊ไก่
เขาบอกว่ากลัว กลัวตรงตรงกับเบสหิวข้าว
โอ้
ขอบคุณค่ะ
อืม
งั้นทุกวันเลยครับหิวทุกวันครับ
ขอบคุณเขาด้วย หิวข้าวใช่ไหม
ครับ
หิวข้าวนะครับไม่ใช่หิวแสงไม่ได้โม้ <laughs> โอเคขอบคุณครับหิวข้าวนะครับไม่ใช่หิวแสงเอาถอยถอย
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวห้าร้อยเห็นไหมถอยรถอย่างนี้ นี่เห็นไหม อืม เช้าวันอาทิตย์ ยังไม่มีใครตื่นเลยครับ โบ๊ทก็ยังไม่ตื่น เบสก็ยังไม่ตื่น ตรงๆก็ยังไม่มา เอาหมามาทิ้งไว้ ไผเช็ดขี้แล้วเนี่ย ตื่นมาต้องเช็ดขี้หมาอีกครับแม่เหี่ยวเหี่ยวอีกแล้ว เหี่ยวใส่บ้านอีกแล้ว อืม เอา เอาหมามาเลยก็ขี่ใส่บ้านอีกแล้ว เอา เอาเช็ดเสร็จละเอา เช็ดเอา เอาไปไปใส่อีกบัดเนี่ย เออเอายาย ยายเอา ยายเช็ดฉี่เช็ดเยี่ยวจะเศร้าเลยบัดเนี่ย เอา เจ้าของ เอา รับของทั้งวันเลยครับนี่มาอีกแล้วอาหารการกิน เห็นไหม ใส่ละใส่ละ โอ้โหนี่เห็นไหมไม่ได้โม้ เป็นกำลังใจให้คุณสมรักคำสิงห์เฮ้มีชื่อแล้วน้องเบสและพี่ตรงๆและครอบครัวคำสิงห์ทุกคนนะคะจากแฟนคลับเออขอบคุณครับรับทั้งวันเลยครับวันนี้เอาอะไรมาส่งบ้างมา
เยอะแยะเลยครับ
เยอะแยะเลย ร้านไหนวะเนี่ยร้านไหน
ร้านเจ๊ไข่ซีฟู้ดครับ
อะ
เจ๊ไข่ซีฟู้ดประชาชื่นครับ
เจ๊เจ๊ไข่ซีฟู้ด
ประชาชื่น
ประชาชื่นอ้าวไหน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  นี่เห็นไหม ผมรับทุกวันเลยนะครับนี่นั่งเป็นพนักงานรับของเลยนะครับ ขอบคุณครับผมนี่เห็นไหมไม่ได้โม้เรื่องจริงนี่ เจ๊ไข่ประชาชื่นบ่เออขอบคุณนะครับรับแล้วนะครับขอบคุณครับ
มื้อนี้นะคะ ขอบคุณอาหารจากเบสคำสิงนะคะ แล้วก็เบสตรงนะคะ ทุกคนนี่เบสตรงเบสตรงตรงเลย <laughs> เบสตรง <laughs> นี่นะคะ
กุ้งเผา อือหือทั้งกุ้งอบวุ้นเส้น ปลากระพง
นี่
ทอดน้ำปลามีปลาหมึก
นี่ นี่
อือหือ
ก็คือภาพเป็นแบบนี้เพราะว่าเนื่องจากพี่ตรงเขากินเลยนะคะ
ชะอม
เขาไม่รอ เขาหิว ก็
อร่อยมากครับ
ส่งมาเยอะๆนะคะ
ขอบคุณมากๆส่งมาเยอะๆนะครับ
เพราะว่า
ผมกินเก่งมาก
กินเก่งจริง <laughs> ดูดิ ไม่รอเลยบอกว่าถ่ายคลิปก่อน ถ่ายคลิปก่อนก็คือตักเอาตักเอา
ไม่ถ่ายแล้ว